เรียนภาษาเยอรมัน ต้องรู้จัก Die Konjunktionaladverbien ก็จะมี deshalb, deswegen, darum, aus diesem Grund แล้วก็ daher แต่ว่า daher จะไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งคำเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งคำทั้ง 5 คำเหล่านี้ก็จะมีความหมายเดียวกัน สามารถสลับสับเปลี่ยนในการแต่งประโยคได้นะ ซึ่งแปลว่า ดังนั้น เพราะฉะนั้น เพราะเหตุนั้นนั่นเอง ยกตัวอย่าง อย่างเช่น Ich habe Hunger. Deshalb esse ich eine Pizza. ฉันหิว ฉันก็เลยกินพิซซ่า Eine Pizza ที่ว่านี่ก็คือจะเป็นพิซซ่าที่มันเป็นอันกลมๆทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นชิ้นพิซซ่านี่ก็คือจะต้องพูดว่า Ich habe Hunger. Deshalb esse ich ein Stück Pizza. ถ้าเกิดเป็นสองชิ้นก็ต้องพูดว่า Ich habe Hunger. Deshalb esse ich zwei Stücken Pizza. จำนวนชิ้นเราก็จะต้องเขียนเป็น Stück จาก Stück ก็เป็น Stücken นะคะ เติม en ไปด้วยเนาะ ยากเนาะภาษาเยอรมัน สามชิ้น สี่ชิ้น แล้วก็เขียนเป็น drei Stücken, vier Stücken Pizza ก็เขียนไป หรือว่าพูดไป สามารถเปลี่ยนสลับคำเชื่อมก็ได้ เราสามารถเอาคำเชื่อมเหล่านั้นน่ะมาแต่งใส่ประโยคได้เลย อย่างเช่น Ich habe Hunger, deswegen esse ich eine Pizza. หรือ Ich habe Hunger, darum esse ich eine Pizza. หรือ Ich habe Hunger, aus diesem Grund esse ich eine Pizza.